โอ้ยหนอ
มา มาไปซ้ำนั่นละ
เซเว่นนะ
เอิญเซเว่นไปซื้อไก่
เซเว่นเซเว่นมาซื้อมาซื้อตับไก่แล้วเซเว่นเลย
<laughs>
โอ้เซเว่น
นี่ดิ
ไปเซเว่นไปไปนี่มานี่ไปที่ร้านเราไปลูกไปไปที่ร้านไปที่ร้าน
เดี๋ยวรถติดตามค่อย
เอ๊ะกินอยู่คนเดียว
อะไรยายเทคอยากได้พริกอีกนะ ไม่ให้หรอก หนูจะกรอกคนเดียว <laughs>
จะไม่ใช่ขมิ้น โอ้ให้เอาฟัน เอาเส้นผมถูจับถูไปถูมาฟันที่ตัดแมงมุมมันกัดมันจะได้ออก
นี่
แมงมุมกัดแบบนี้แมงมุม
ตอนนั้นนะเพิ่นนอนอยู่หน้าร้านนะผัวเมียเพิ่น
วันนี้เมียเอไม่มาเนาะ
เอิดไปสื่อไกล เมียมึงไปไส <laughs> ถามมึง
มาคอยจับมือก่อนคอยจับมือก่อนค่อยกินใหม่จับมือก่อนเออคอย
บ้าหูคว่ำแต่วะ
เอาไหมเอาไหมจับมือก่อนจับมือก่อนเออ
มันไหวเป็นบ่ปะ มันไหวเป็นบ่ มันมีหมาไหวเป็นแล้วเอ้าไปแล้ว
อยากกิน
ไปแล้ว
ยาวๆแบบนั้นน่ะแล้วก็จับถูถู
มาม่าขอถ่ายให้ หล่อจังเลย ไหนขอข้างนี้ขอข้างนี้ ค่อยกินอีกค่อยกินอีก ค่อยกินอีกค่อยกินอีกค่อยกินอีก ไป
<laughs>
พอแล้ว พอแล้ว
บายบาย <laughs>
บาย บายก่อนบายก่อน shake hand shake hand พอ พอไป
เอ๊ะบอกว่าไปกับไปได้เดี๋ยวนี้ หูคว่ำคัก ป้า หูคว่ำปั้นหมาเลยวะ <laughs> บักเซเว่น เขาคือเอิญมันเซเว่นมันมักไปนอนหนาเซเว่นบ่
ตรุยตรุยใหญ่เอ้ยอ่อนๆนะ
หมาตลาด
มะละกอลูกสวย
มองว่ามันอิ่มไหม <laughs>
ๆยายเมียนบ้านคุยยังกับเมียนอะไร
อืม ไปแล้วเราดูจะไปนอนตรงไหน ถึงว่ามันก็ดีนะมันอยู่มันไม่กัดเนาะ <laughs> หมอมันยังไม่ถึงสามนาทีก็เลยมาแอบถ่ายยายแอ๊ะ
อืม
ยายแอ๊ะขายอะไรคะ
ขายขนมหวาน
ขายเบาหวาน
อืมขายหมากด้วย
ไหนหมาก
นี่ไง ไม่มีพลูนะมีแต่หมากไม่มีพลู
มีปูนไหม อยากได้พลู
เอาหมากไปก่อน
เอาหมากไปก่อนนะหมากนี่เมานะเนี่ย
กันใจปลา
หมากนี่เมา
กินหมากนั้นก็เมาเหมือนกัน
ไหนหมากไหนเมา
หมากคนแก่กินก็เมาเหมือนกันเออ
อ๋อหมากยาย เฮ้ย
ดูนางเล็ด
เฮ้ย
นางเล็ดไหมล่ะ
อ๋อไม่เล็ดค่ะ
ไม่เล็ดหรอ
ไม่เล็ดหรอกค่ะ โอ้ยายมีหอยด้วย
นั่นแหละคนขายหอยอ่ะ
เอาไปแอะไปแอะโฮไหม
โอ้
<laughs> ดีนะเป็นผู้หญิงขายอ่ะ
อืม ของยาย
เอาอยู่ดีๆก็บอกเขาว่าของยาย
ยายไม่มาเลยยายโทรมาเอาของยายขายให้หน่อย
อ๋อ กลัวยาย
ยาย
ยายโทรมา
ไปแดงสีส้มแต่สิบบาทลวดโอ้ย
เลย
ระนง